เครื่องบินรบที่สามารถขึ้นและลงในแนวตั้ง หรือที่เรียกว่า Vertical Takeoff Fighter Jet คือหนึ่งในนวัตกรรมสุดล้ำของโลกการบินทางทหาร เครื่องบินประเภทนี้สามารถขึ้นบินและลงจอดได้โดยไม่ต้องใช้ทางวิ่งยาว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติการในพื้นที่จำกัด เช่นบนเรือบรรทุกเครื่องบินหรือฐานทัพชั่วคราวในพื้นที่ห่างไกล ความสามารถนี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและความพร้อมในการรบให้กับกองทัพทั่วโลก แนวคิดของเครื่องบินแนวตั้งเริ่มต้นในช่วงทศวรรษ 1950 เมื่อหลายประเทศต้องการเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้ในสภาวะสนามบินถูกโจมตี หนึ่งในเครื่องบินแนวตั้งรุ่นแรกที่โด่งดังคือ Hawker Harrier จากสหราชอาณาจักรซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่สามารถขึ้นและลงแนวตั้งได้จริงรุ่นแรกของโลกแฮเรียกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเทคโนโลยีทางอากาศยุคนั้น และได้รับฉายาว่า Jump Jet ต่อมาเทคโนโลยีได้พัฒนาไปอีกขั้นเมื่อบริษัทล็อกฮีดมาตินจากสหรัฐอเมริกาได้สร้างเครื่องบินรบรุ่นใหม่ F35B Lightning II ซึ่งเป็นรุ่นที่สามารถขึ้นและลงในแนวตั้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ F35B ใช้ระบบลิฟต์แฟนและหัวฉีดแรงขับที่หมุนได้ทำให้สามารถเปลี่ยนจากการบินแนวนอนเป็นการขึ้นแนวตั้งได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น F35B ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินและพื้นที่รบที่มีข้อจำกัด มันสามารถขึ้นบินจากดาดฟ้าเรือหรือพื้นสนามขนาดเล็กได้ โดยไม่ต้องใช้รันเวย์ยาว ความสามารถนี้ช่วยให้กองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐสามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกสภาพแวดล้อม ทั้งในทะเลภูเขาหรือเขตสงคราม นอกจากสหรัฐแล้วสหราชอาณาจักรญี่ปุ่นอิตาลีและเกาหลีใต้ก็มีการนำเครื่องบินแนวตั้งเข้าประจำการ เพราะเห็นถึงศักยภาพในการรบที่เหนือกว่า เครื่องบินประเภทนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย ไม่ต้องพึ่งพาโครงสร้างสนามบินขนาดใหญ่ และสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว จุดเด่นของเครื่องบินแนวตั้งคือความคล่องตัวและความสามารถในการรอดจากสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นหากฐานทัพถูกโจมตีเครื่องบินยังสามารถขึ้นบินจากพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กหรือบนเรือรบได้ทันทีเทคโนโลยีนี้จึงกลายเป็นหัวใจขององค์การรบยุคใหม่ ที่เน้นความเร็วและความยืดหยุ่น ในปัจจุบัน F35B ถือเป็นเครื่องบินแนวตั้งที่ทันสมัยที่สุดในโลก ด้วยระบบอาวุธล้ำสมัยกล้องตรวจจับแบบ 360 องศา และระบบเรดาร์ที่แม่นยำสูงมันสามารถทำภารกิจได้ทั้งการโจมตี การลาดตระเวนและการสนับสนุนทางอากาศ เครื่องบินแนวตั้งไม่เพียงแต่เป็นเทคโนโลยีทางการทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งนวัตกรรมที่ทำให้มนุษย์สามารถบินได้ทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกเทคโนโลยีนี้กำลังกลายเป็นอนาคตขององค์การรบทางอากาศ และพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังของการบิน ไม่จำกัดอยู่เพียงบนรันเวย์อีกต่อไป